กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะเป็นนักดับเพลิงกันนะครับ ตอนนี้มีสามคนนะลุยกันเลย มาแล้วรถดับเพลิงออกนะครับ เออขับยาก <laughs> กูเองขับยากใช่ไหม
ขับไล่สัตว์
โอ้ย
เอาเอา
โอ้ยเชี่ยขับยากกว่าที่คิดขับยากกว่าที่คิด
ไว้บ้านบ้านของไม่พอดี
แปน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 
ก็สตีเป็นโจก็สตี
โอ้ เปิดไซเรนเปิดไซเรนครับอ๋อ โอ้หลบหน่อยครับโอ้ มีบ้านไฟไหม้นะครับหลบหน่อย โอ้ยดิบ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 โอ้ยยากกว่าที่คิด เอาเราจะให้ถึงจุดปล่อยตัวแล้วทุกคนเตรียมพร้อมไฟไหม้อะไรเอ่ย โอ้มาแล้วครับถึงจุดปล่อยตัว ลงลงลง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เอ่อไฟไหม้บูธเอ่อโทรศัพท์นะครับอันนี้ที่เพื่อนเรามาขายของนะ นะเอาเอามาแล้วครับมาแล้วครับลุยลุย
ไอ้
มอบมอบมอบจะระเบิดมอบมอบ
ลุย โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ เอ้ยขอถือขอถือผมขอถือ
ไอ้ทำอะไร ไม่รู้เปิดหมด
ขอถือผมฉีดเอง
เปิดวาล์วน้ำยัง
โอ้ฉีดฉีดครับอ่าดับไฟดับไฟ
เอาสายไฟมาสายไฟมา
อ๋อดับไฟเดี๋ยวผมดับกูดับก่อนแล้วแย่งเพื่อนเลย
ใช่หรือวะกลัวอะไรมาวะ
ทำเป็นไหมเนี่ย
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับไฟลามแล้วครับไฟลาม
เร็วๆเข้าไปเคลียร์คนเคลียร์คนเร็ว
เอาหัวไปที่
เออเออดับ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 เอา เสร็จแล้วเว้ยเฮ้ยทำอะไรกันวะ
ยังตอบไม่ได้เลย
<laughs> กูเสร็จแล้วมึงทำอะไรกัน
บอกเลยว่ายังตอบไม่ได้เลยเนี่ย ยังต่อถังดับหัวดับเพลิงไม่ได้เลย
โอเคเราปล่อยตัวออกมาแล้วกำลังไปสถานที่เกิดเหตุ หลบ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  หลบครับหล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 บโอ้โหโหซิ่ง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  หลบหลบหลบ
โอ้โอ้
หลบโอ้ช้าวะช้าช้าเออ
โอ้
โอ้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 
เกิดเหตุครับเกิดเหตุรถชน เกิดเหตุรถชนกันครับ
ลง
ลงครับลงลงลง ลุย
ไปครับไป
ลุยลุย ลุย
อุปกรณ์จะมีอุปกรณ์ครับมีอุปกรณ์
อยู่ก่อนยิบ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  เอ่อเอ่อเอ่อยังไงยังไง
เออเออเออ
อุ้ยบ้านหลังไหนวะ
เอาไปด้วย
เอ้าทำไมมันไม่มีควันแล้ววะ
เอ้า
หลังไหนไฟไหม้ครับ
อย่างนี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต่อสายเดี๋ยวกูต่อสายเอาไอ้นี่ต่อสายน้ำดูดน้ำ
มีคน
ผมทุบประตูแล้วครับทุบประตูแล้วฉีดน้ำหน่อยครับฉีดน้ำหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่มีน้ำเลย
เดี๋ยวชั้นสองมีคนหลบอยู่
ช่วยด้วยครับ จะจม จะจมกองไฟแล้วครับช่วยด้วยเป็นผู้ประสบภัยแล้ว
เฮ้ย
กูเอ้ยเร็วๆจี
เฮ้ย เอา
เฮ้ย
ไปพูดประสบภัย เดี๋ยวผมรีบช่วยแล้วครับ
ไอ้เหี้ยมืดแล้วมืดแล้วออกซิเจนไม่มี
ได้ได้ได้หัว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยดับเพลิงสิ
มาแล้วมาแล้วผมมาช่วยแล้วครับ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ดับคน
มาเลือก เอา ต่อสายต่อสายต่อต่อสายเรียบร้อยต่อสายเรียบร้อย ฉีดฉีดน้ำฉีดน้ำฉีด ฉีดเอาไม่ใช่ ฉีดฉีดโอ้มันมันติดหน้าต่างมันติดหน้าต่าง ฉีด
ทุบทุบหน่อยครับเอาขวานมาทุบหน่อย
โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้เลือดลดเลือดลด มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคโอเค ฉีดฉีดฉีด
ฉีดอยู่ครับผมฉีดอยู่ครับ
โอ้ยมันลาม
ฉีดอยู่ครับ
เหลืองอยู่เปิบเปิบเปิบ
มันลามมันลาม ลามไม่หยุดลามไม่หยุด ลามไม่หยุดบ้านพัง
อะไรวะ
ปัง
นี่เอาน้ำอยู่
ฉีดฉีดฉีด
ฉีดน้ำอยู่ข้างในบ้านกันที่สองคนอีกคนหนึ่งมาทำอะไรวะ
ไฟไหม้กู
กูจะหา ใส่น้ำอ่ะ
ฉีดฉีดฉีดเฮ้ยมันลามมาไอ้ปลายสองคนไม่ไหวอ่ะอีกคนเมื่อไหร่จะมาวะฉีด คนทำอะไรวะแม่งเด็กใหม่ไอเด็กใหม่
ฉีดอยู่ครับ ฉีดอยู่ครับ
มึงไหวไหมเด็กไอเด็ก
เดี๋ยวนี้มันใส่มันใส่ไม่ได้อ่ะใส่ไม่ได้
เด็กเด็กใหม่ยังไม่ได้เรียนรู้อุปกรณ์ ไอสีเหลืองสายสีเหลืองมันไม่ใช่ไปหยิบสายสีแดง
ใช่ไหม
เฮ้ยกด F กด F เปิดไฟได้โจ๊กกด
เอ้ย
F กด F เปิดไฟโจ๊ก
โอเคโอเคก็ว่ามืดมืดจัดเอ้ยไฟไหม้
ด้านบนเคลียร์แล้วครับด้านบนเคลียร์
ด้านล่างยังไม่เคลียร์นะจะลามไปข้างบนแล้ว เอ้ยเอ้ย โอ้นี่อันนี้จุดจุดจุดเกิดไฟนะจุดเกิดไฟ
คุณโจ๊ก
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เสร็จสิ้นแล้วครับเสร็จสิ้น
เออ
แล้วมาเอาถังดับเพลิงมา
มันด้วยเลย
<laughs> ฉีดฉีดพวกกันเองแม่ก่อน
มันห้องนอนนี่
ห้องนี้ห้องนี้อ้าว
I found a survivor.
ฉันเจอเจอแล้วครับเจอคนรอดแล้วคนที่ทำให้เกิดไฟไหม้นะครับอยู่อยู่ห้องนี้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 ดูดู แล้ว อ้าว
อ๋อมีคนอยู่ข้างในอีกคนนึงมันว่าคนหมดแล้วนะตอนแรกอะ
เออ มันมีสองคนโหคนช่วยเหลือทำไม หาไม่เจอเลยครับอย่างนี้ถ้าเขาตายขึ้นมานี่คุณรับผิดชอบยังไง มาแล้วมาแล้ว
ได้แล้ว
จอดรถก่อนจอดรถก่อน ถ้าจอดไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มันไม่มันไม่ให้ลง ลงดิเว้ยเอออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาผู้รอดชีวิตกันนะฮะไปหาผู้รอดชีวิต
ได้ครับครับ
ผมหาผู้รอดชีวิตเดี๋ยวเอาขวานก่อนเอาขวานเอาขวาน ทุบประตู
เฮ้ยไม่แตกอะ
อ่ามันไม่โดนไม่โดน อ่าแล้วแล้วไม่ไม่ไม่ไปเสียบสายหน่อยหรือ ไม่มีไม่มี มีคนสลบอยู่นะฮะ
คนมา
ผมผมเจอคนสลบคนนึงแล้วครับ อ่าบางผู้ เฮ้ยโอ้ช่วยคนนึงหนึ่งคนแล้ว
โอ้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 
วางของก่อน เฮ้ยมันต้องมีคนอีกคนแน่เลย เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยมันมีถังมันมีเอ้ยมันมีถังน้ำมันตรงนี้นะถ้าไฟลามมาถึงห้องอันนี้ก็ระเบิดแน่เลยระเบิดนะ
โคมไฟนี่
อาจจะระเบิด
น่าจะระเบิดเลย
เออระเบิดนะ
เออ
โอ
เฮ้ยกดอะไร
้ โหดูดับให้หมดดับให้หมด ดับให้หมดนะครับ
ต้นตอหน่อยครับต้นตอหน่อยครับ
โอ้ยโดนไฟไหม้โดนไฟไหม้โอ้ยโดนไฟไหม้
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยนี่คืออะไรอะ ดับไฟดับไฟเดี๋ยวเดี๋ยวมัน ในนี้ไม่มีใคร
ปิดไฟยังปิดไฟยัง
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
มันต้องปิดไฟด้วยใช่ไหม
มันมันแบบตัดตัดวงจรไฟด้วยอะ
ใช่
เอ้ยใครโดนไฟไหม้วะดังเอเอ อุ้ย เอ้าเฮ้ยเคลียร์ เคลียร์ครับทุกคน
เร็วๆครับหาหาของมีค่าครับเร็วๆครับ
ไอ้นักดับเพลิงหรือโจรวะเนี่ย อ่า